เสร็จปุ๊บ เราเห็นแล้วปุ๊บว่ามันมันก็วิ่งไปอยู่ข้างหลัง มันหลบอ่ะมันหลบอ่ะพูดง่ายๆมันหลบ <laughs> มันหลบมันเราก็เลยบอกว่าว่าไปอยู่กับเขาทำไมไปทำกับเขาทำไมอะไรเงี้ย เราก็อธิบายคุยคุยให้ฟังให้เขาได้ยิน ให้เขาได้ยินให้เขามีสำนึก ว่าสิ่งตรงนั้นปุ๊บอะถ้าผูกมัดกันไปปุ๊บอะมันก็ไม่จบไม่สิ้น อืมแล้วหลังจากนั้นปุ๊บผมก็ได้บอกคุณบอกว่าให้ไปหาพวกให้ให้ไปบอกแม่ ให้ไปหาว่าพวกพระหรือว่าพวกที่แบบว่าอยู่ใกล้ของพื้นที่ของคุณก็คือว่าพวกหมอธรรมหรืออะไรเงี้ยให้ไปหาแล้วคุณเป็นไงต่อ
อ่าใช่ค่ะ
ได้ไปไหม
หนูก็ไปหาพระพระอาจารย์ที่เขามีวิชาด้านด้านเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ แล้ว
แต่พอหนูไปถึงวัดใช่ไหมคะพอไปถึงวัดแต่พระอาจารย์คนนี้เขาเพิ่งกลับจากธุดงค์พอดีค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ถามยายเป็นภาษาอีสานนะคะ หนูเป็นคนอีสานเขาถามยายเป็นภาษาอีสานว่ามาทำไม ยายก็เลยตอบว่ามาดูนี่ให้หลานหน่อย เหมือนประมาณว่าหลานยายยายบอกว่าประมาณว่า หลานมันโดนคนทำของใส่ แล้วพระอาจารย์คนนั้นเขาก็เลยบอกว่าใช่หรือเปล่าคิดไปเองไหม
อือฮึ
แล้วทีนี้พระอาจารย์คนนั้นเขาก็เลยเขาก็เลยก็เลยดูให้ค่ะ เขาก็เลยเขียน เขียนอะไรไม่รู้ใส่กระดาษค่ะ เป็นพวกสระอะสระอาสระอีสระอีค่ะว่าเอามาให้หนูเลือก
พวกอักษรพระอ่า
อ่าใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่หนูเลือกไป แล้วพระอาจารย์คนนั้นเขาเก็บไปอ่าน เขาบอกว่าใช่โดนจริงๆ โดนโดนแบบว่าเป็นคุณไสยมนต์ดำ เขาบอกว่าโดนโดนแบบเหมือนคนใกล้ชิดนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครคือคนใกล้ชิดเราเราตอนนั้นค่ะ
ครับ
เราไม่ได้เอะใจ
อืม
แล้วเขาก็พูดอีกว่าโดนตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่รู้ตัวเลยนะนี่ทำไมปล่อยให้ถึงขนาดนี้
อืม
แล้วพระอาจารย์คนนั้นเขาก็เลยนัดหนูบอกว่าให้มาทำพิธี คือตรงที่หนูโดนคือมันยังไม่เข้าเส้นเลือด อันนี้ภาษาพระที่เขาพูดนะคะ
ครับครับ
เขาบอกว่ามันยังไม่เข้าเส้นเลือด มันอยู่ในร่างอยู่ เป็นประมาณว่ามันเป็น
เอ้ย
ธาตุเอียงธาตุเนื้องที่เขาเขียนมาให้หนูให้หนูออกไป ออกไปทำพิธีนะคะ
อ่า อืม
เขาเขียนมาภาษาพระบอกว่าให้ออกมาทำพิธีที่วัดประมาณสามจำนวนสามวัน
ครับ
แล้วเขาก็ระบุโรคบอกหนูว่าโรคภายในก็คือเลือดลมภายในเดินไม่สะดวก
อืม
คือธาตุเนื้องธาตุเอียงเขาพูดอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เหลืออีกนิดเดียวก็ไม่รอดแล้วค่ะ พระอาจารย์คนนั้นเขาบอกมันเอียงแล้วธาตุเนื้องแล้วอ่ะ
อ่าแล้วไงต่อครับ
ซึ่งมันก็ตรงกับคำที่พี่บอกอ่ะที่หมอดูคนนั้นบอกว่าเออหนูโดนของอ่ะ
อืม อืม
อันนี้คือรอบแรกที่ที่ที่ถอดออกนะคะรอบแรกอะ ที่ถอดของออกคือพระอาจารย์คนนี้ทำให้คือรอบแรกนะคะที่เขาทำให้
ครับ อ่าฮะ
แล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อให้ใหม่ด้วยค่ะ
อืม
เปลี่ยนชื่อให้เราใหม่แล้วเราก็เอาเรื่องเนี้ยพอเราทำพิธีเสร็จใช่ไหมเราก็เอาเรื่องนี้ ไปบอกแฟนของเราเราส่งเราก็เลยส่งชื่อใหม่ของเราไปให้แฟนของเรา
อ่า ก็คุยตามปกติหรือว่าไงฮะ
คุยกันตามปกติใช่ค่ะ
อ่า
ส่งไปบอกเขาว่าเราโดนของอย่างนั้นอย่างนี้เราก็บอกว่า
อ่า
เขาก็บอกเราว่าพูดพูดไม่เคยฟังเป็นยังไงล่ะเขาพูดแบบนี้กับเรา
อืม พูดไม่เคยฟังเป็นยังไงคือเราเราไปทำยังไงเขาถึงพูดอย่างนั้นไม่เคยฟัง หมายถึงว่าเขา
ก็คือหนูคือหนูไปบอกกับเขาว่าหนูโดนของใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วเขาก็เลยบอกกับหนูว่า พูดไม่เคยฟังพูดไม่เคยฟังคือเหมือนกับเหมือนว่าเขาบอกอะไรเราแล้วเราไม่เคยฟังอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อืม
ที่เขาพูดกลับมา
อ๋อก็ก็ประมาณว่าเขาเขาเคยบอกกับคุณว่าว่ายังไงก็ไม่มีทางหายหรือว่ายังไงแล้วที่เขาบอกแบบว่าเหมือนว่าจะไปหลงงมงายอะไรเงี้ยเหรอ
กับเราอย่างเงี้ย หนูไม่แน่ใจนะคะเขาพูดมาแบบนี้ที่ที่พิมพ์ไลน์มาแบบมาแบบมาบอกแบบนี้แต่เขาอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เขาชอบพูดว่าหนูไม่หายหรอก
อืม
แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เขาบอกกับเราว่าญาติเขาน่ะป่วยป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเหมือนหนู
อืมอืมอืม
แล้ววันนั้นเขาโทรมาบอกหนูว่าญาติเขาตายแล้วนะ
อ่าครับ
ญาติเขาเพิ่งเป็นแค่ไม่กี่วันเองนะคะตายอ่ะ
อ่า
แล้วเขาแล้วแล้วเขาก็เลยถามเราว่าแล้วเมื่อไหร่มึงจะตายเขาพูดแบบนี้กับเรา
อืม
เราก็เลยเอาเรื่องนี้ไปให้ไปเล่าให้ยายฟังยายก็เลยโมโห
อืม
อันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นที่ที่หนูเริ่มตีตัวออกห่างจากเขานะคะไม่ติดต่อไม่อะไรเลยค่ะ
อ่า แล้วหลังจากนั้นหนูได้ไปดูดวงกับใครไหม
หลังจากนั้นก็มีดูดวงกับพี่หมอราชาโชคอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมก็คือผมเนี่ยแหละอ่าอ่า
ค่ะ
แล้วไงต่อ
คือส่งส่งรูปถ่ายนะปัจจุบันนะคะ
อืม
ให้พี่เขาดูเราอยากรู้ว่าเราที่เราไปไปเอาของออก นี่มันออกหมดหรือยังเราก็เลยให้เขาเช็คให้ดูค่ะ
อืม แล้วผมว่าไงต่อ
สรุปว่าพี่เขาบอกว่าโดนอีกแล้ว
อืม
คือโดนรอบที่สองแล้วนะคะเนี่ย จะต้องแก้อีกครั้งค่ะ
อืม อืม
เราก็สงสัยว่าคนที่จะทำสาราอีกก็เป็นไปไม่ได้ไม่มีใครนอกจากแฟนเรา เพราะว่าคนที่เราเราเปลี่ยนชื่อมาแล้วใช่ไหมเราดันไปส่งให้แฟนเรารู้ชื่อใหม่เราอ่ะ
อืม อืม
เราส่งไปให้แค่เขารู้เพราะว่าเพื่อนสนิทเพื่อนอะไร อย่างนี้เขาก็ไม่รู้เรื่องไม่ไม่รู้วันเกิดของเราอยู่แล้วชื่อใหม่เขาก็ไม่รู้เราไม่เคยเล่าเพราะเราเพราะเราป่วยอยู่แล้วเราก็
อืม
ไม่ได้ยุ่งกับใครเราอยู่บ้านอย่างเดียวค่ะ
อ่า ซึ่งไม่มีทางรู้เรื่องของของเราแล้วพูดพูดพูดง่ายๆว่า
ใช่ค่ะไม่มีทางรู้เรื่องส่วนตัวของเรานอกนอกจากมีแฟนเราเพราะว่าเราเปลี่ยนชื่อมาใหม่เราก็ดันส่งไปให้เขารู้
อืม อืม แล้วไงต่อฮะ
แล้วแก้ของครั้งที่สองนะคะยายก็เลยไปติดต่อหาหมอธรรม ไปถามถามถามราคาถามค่าครูกับหมอธรรมที่เขาจะทำให้นะคะ
อืม
ยายก็ไปถามมา คนที่ทำให้คือหมอธรรมมีอยู่สามคน
อืม
คนละสามร้อยค่ะที่เขาคิด
อืม
แล้วก็รวมค่าใส่ซองอีก
อืม
ต่างหากเบ็ดเสร็จก็คือพันพันสองค่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีตังค์มากนะคะก็ได้พี่หมอดูช่วยช่วยค่า
อืมผมก็
ช่วยค่าทำพิธีแก้ให้ค่ะพันห้าร้อยบาทค่ะ
อืม ผมก็ให้เงินไปเพราะว่าผมอะผมได้ฟังไงว่า ว่าของคุณเองก็ไม่มีตังค์ด้วยแล้วก็มัน คือมันต้องมันมันต้องช่วยก่อนอะคือผมเห็นว่ามันต้องช่วยก่อน จริงๆแล้วผม ไม่ให้ก็ได้แต่ผมมันทำใจไม่ได้ไง
ใช่ค่ะ
อืม ยังไงต่อครับ
แล้วก็ยายก็ไปถามแล้วก็ราคาอะไรเรียบร้อยพอมีตังค์ใช่ไหมที่ที่พี่หมอโอนตังค์ให้ก็ไป
อืม
ก็ไปทำพิธี
อืม
วันแรกที่ยายไปถามเขาบอกว่านัดหกโมงแต่ยายไปสื่อสารผิดก็ยังไม่ได้ทำนะคะ
อืมมันมันเลี่ยง
ก็เลยไปถามใหม่ก็เลยได้วันได้ไปทำวันรุ่งขึ้นค่ะวันถัดไป
อืม พอไปวันถัดไปปุ๊บเขาทำแล้วเรารู้สึกเป็นไงวันแรก
พอไปทำมาแล้วนะคะไม่มีอาการหวาดกลัวเลยค่ะ
อืม
เขาเขาทำพิธีให้หนูคือทั้งทั้งทั้งถอดแล้วก็แก้ของไม่ให้มันมาใกล้อีกค่ะที่เขาทำนะคะหมอทำแถวภาคอีสานเขาจะเรียกหมอหมอคนที่ไล่ผีคือหมอทำใช่ค่ะ
อ่าครับ หมดทำ อืมอืมอืม
ก็ทำพิธีครั้งที่สองกับหมอทำอยู่สามวันเหมือนกันค่ะพี่สามวันทั้งกินทั้งอาบ
อืมอืม
วันสุดท้ายเขาก็ทำพิธีผูกแขนให้ด้วยค่ะเหมือนที่พระคนนั้นทำให้ แต่อันนี้มันก็จะต่างกันนิดนึงคือระหว่างพระกับฆราวาสนะพี่กับคนเนาะคนธรรมดานะ
อ่า อ่าครับ
มันจะทำพิธีต่างกันแต่ แต่พระเขาเป็นสายรักษาศีลอยู่แล้วเนาะแต่พี่แต่คนหมอทำนี่คือเขาก็มีวิชาของเขาเหมือนกันเขาทำในแบบฉบับของเขาอ่ะ
ครับ
แล้ววันสุดท้ายเขาก็เลยให้ให้ของดีเหมือนที่เขาปลุกเสกมามาให้หนูอ่ะ
อ่า อืมกัน
ใส่ไว้ในใส่ไว้ใน ของดีไม่อะไรไม่รู้เหมือนกันป้องกันไว้มาใส่ไว้ในในตุ่มในใน
อืม
ในถังน้ำแล้วให้หนูกินหนูก็กินมาตั้งแต่วันครั้งครั้งล่าสุด ที่หนูถอดถอดครั้งที่สองนะคะ
อ่า
ตั้งแต่นั้นมาหนูก็ไม่ค่อยเจออะไรเลยค่ะตั้งแต่ที่ไปทำกับหมอทำมาก็ยังมีแบบ มีแบบว่ามีแบบมีมีคนมาเรียกชื่อเราอ่ะ
อ่า มาปุ๊บอะมันเรียกชื่อเราแบบว่าแบบว่าให้เรียกให้เราขาน
คือ มันเรียกชื่อเราแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นคนเป็นยายนะคะเป็นเสียงคุณยายเรียก
อืม
คือตอนนั้นหนูนอนอยู่หนูหนูหนูจะตื่นอยู่แล้วคือจะตื่นใส่บาตรหนูจะต้องตื่นลุกนึ่งข้าวนะคะหนูตั้งนาฬิกาปลุกคือตีสี่
ครับ
แต่ตอนที่มันมาเรียกคือตีสามครึ่งค่ะ
อืมอืม
เรียกชื่อหนูหนูก็สะดุ้งตื่นเลย
ครับ
ตีสามครึ่ง พอพอมีคนมาเรียกชื่อเราเราก็ลืมตาใช่ไหมพี่คือในระหว่างที่เราหลับอยู่อ่ะ
ครับ
หนูก็เลยดูเวลาว่าเฮ้ยใครมันมาเรียกเราแต่เราไม่ได้ขานรับนะคะช่วงนั้นเราก็ยังมีเริ่มมีสติแล้วตั้งแต่เราฟังธรรมะ
ครับผมอืม แล้วก็คือว่าแบบ คืออย่างมามาเรียกอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บว่าแล้วผมก็ พอผมเช็คดูอีก
แล้วพี่พี่ก็หนูก็เลยเล่าให้พี่ฟังใช่ไหมพี่บอกว่า มันพยายามจะส่งมาเรื่อยๆ
อืม อืมอืมอืม
แล้วพี่ก็เลยให้หนูอ่ะไปหาเหรียญเหรียญครุฑมาใส่
อืมอืมอืม
หนูก็เลยไปซื้อมาใน เฟซบุ๊ก อ่ะซื้อมาสามเหรียญ
อืม มาห้อย
หนูก็มาติดตรงหน้าต่าง
อืม
แล้วก็มาห้อยคอห้อยคอว่าเหรียญหนึ่งแล้วก็ติดตรงหน้าต่างฝั่งหัวนอนที่หนูนอนอ่ะที่มันมาเรียกอ่ะ
อืม อืมอืม หลังจากนั้นก็ไม่ ไม่มีอะไรเลย
หลังจากนั้นก็ไม่มีมาเรียกเลยค่ะหายไปเลยหายหัวไปเลยแต่ก็ไม่ได้ประมาทนะคะพี่
อืมประมาทไม่ได้คือก่อนหน้านั้นปุ๊บอะผมผมได้มีบอกว่าให้คุณได้ไปจุดธูปกลางแจ้ง
ก็มีขอขมาด้วยค่ะ
ด้วย อืมแล้วของคุณไปจุดไปจุดธูปกลางแจ้งแล้วเจออะไรมั้งฮะ
ขมากรรม ขอขมากรรม
ที่แบบว่า อ่าที่ที่แบบว่าที่แบบว่าผมบอกให้หันไปทางทิศตะวันออกอ่ะแล้วก็
อ๋อให้หนูสวดใช่ไหม
อ่า
แล้วหนูก็สวดคาถาตามที่พี่ให้มา
อ่าแล้วก็
แล้วหนูก็หายใจสามครั้งแล้วก็ท่องออกไปฟุดๆออกไป
อืมแล้วก็มันมันมีอะไรความรู้สึกเรา
มันมีความรู้สึกแบบว่ามันหลุดออกจากร่างหนูไปอ่ะแบบหลุดออกไปเลยอ่ะ
อืมอืมอืม